ถมเจดีย์ของเรานะครับนี่กุมารทองครับกุมารทองอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับนี่เนี่ยเหมือนมากเลยครับ แต่ที่สำคัญเลยนี่ครับหลวงพ่อพระสังกัจจายครับหลวงพ่อท่านนั่งพุงยุ้ยนะมาพุงพุงป่องนี่ครับเหมือนนะหลวงพ่อพระสังกัจจายนะครับอยู่ตรงนี้เลยครับอ่ะแล้วทีนี้มันมีอันนี้อยู่อันหนึ่งเนี่ย เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนะมีผมก็ส่องไฟให้สมาชิกได้ชมกันอย่างนี้แหละส่องไปส่องมาก็มีสุภาพสตรีท่านหนึ่งอยู่ๆดีๆก็เขาร้องว้ายขึ้นมาตกใจผมก็ตกใจพี่พี่หนูขอยืมไฟฉายหน่อยทำไมหนูจะส่องดูไอ้เนี่ยเนี่ยครับเนี่ยครับหินย้อยครับเนี่ยหินย้อยนะครับเนี่ยครับ อ่าจินตนาการกันเอาเองนะเขาร้องว้ายแล้วตกใจดึงไฟฉายออกจากมือผมแล้วไปส่องดูอันนี้ยังยังเป็นของเด็กๆอยู่นะยังของเด็กของเด็กอ่ายังเกิดอยู่ครับยังย้อยอยู่ยังย้อยอยู่นะครับยังยังเจริญเติบโตอยู่มีอยู่นะผมก็ตกใจแล้วพี่ร้องทำไมโดนอะไรกัดไม่ใช่พี่หนูยืมไฟฉายหน่อยครับอ่าไม่เป็นไรครับธรรมชาติสร้างสรรค์มาให้เราได้เห็นนะครับอ่ะทีนี้นี่ครับมาดูนี่ครับตรงนี้บริเวณนี้คล้ายๆเหมือนกับงวงช้างเห็นไหมครับเป็นร้อยๆเชือกเลยงวงช้างทั้งนั้นเลย นะครับอ่างวงช้างครับทำเป็นแท่นประดิษฐานขึ้นมาเหมือนกับให้เจ้าแม่กวนอิมมาประดิษฐานอยู่บนหลังช้างแล้วมีลูกศิษย์ลูกหานั่งกราบไหว้อยู่เยอะแยะหมดเลยจะอยู่บริเวณนี้นะครับนี่นะตรงนี้เลยนะ อ่าแล้วมาดูหินกลุ่มนี้ครับมาดูหินกลุ่มนี้คล้ายๆเหมือนกับอะไรครับ อ่า ผมจินตนาการให้อย่างก็คือคล้ายๆในบริเวณอำเภอไทรโยคเนี่ยคล้ายๆเหมือนกับปุ่มไม้มะค่าโมงจะเยอะมากเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งเหมือนกับผักชนิดหนึ่งครับท่านใดชอบทานไหมครับ อ่า ใช่เลยครับใช่เลยท่านใดชอบทานนะครับเดี๋ยวเด็ดเอาไปให้แม่ครัวที่สวนไทรโยคผัดให้นะครับอ่าไม่ไปไม่เอาไม่ทำนะครับเราไม่ทำไปนะครับอ่า ด้านบนนะครับด้านบนก็จะเป็นอีกช่องหนึ่งอีกห้องหนึ่งเหมือนกันนะครับที่บรรดาเชลยเขาหนีขึ้นไปหลบซ่อนกันอยู่นะครับตรงช่องนี้มันก็จะลุกเป็นห้องลึกลงไปนะครับเราไม่พาขึ้นไปก็คือจะลื่นมากเลยช่องนี้เป็นห้องนี้ที่ลื่นมากนะครับคือท่านนี้ถ้าจะเที่ยวกันจริงๆถ้าเป็นนักสำรวจก็คือจะสำรวจกันจริงๆคือต้องเที่ยวกันเป็นวันเลยผมเคยใช้เชือกโรยตัวเข้าไปห้องมันจะเข้าไปด้านในโน้นนะครับยิงเข้าไปเข้าไปเทียนมันถือไปเทียนดับไปเลยไม่มีอากาศนะครับเลยต้องรีบออกกันมานะครับบริเวณก็เป็นหินที่ย้อยขาวสะอาดบริสุทธิ์เลยอ่ะแล้วทีนี้สิ่งสุดท้ายเอาเราผมเออผมจะให้ดูเรามองย้อนกลับไปที่บันไดนี่ครับผมบอกแล้วจะมีสุภาพสตรีท่านหนึ่งยืนรอเราอยู่เหมือนไหมครับ ไม่ต้องส่องไฟครับพี่คุณพี่ไม่ต้องส่องไฟครับ อ่าไม่ต้องส่องไฟครับต้องรอต้องดูมืดๆมองจากความมืดออกไปไปหาที่มีแสงสว่าง เหมือนไหมครับ ตรงบันไดนะที่เราขึ้นบันไดมาเมื่อกี้เนี่ย มีสุภาพสตรีท่านหนึ่งผมยาวยืนรออยู่เห็นไหมครับ อ่ะผมยังไม่ให้ดูเพชรแต่เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการเดินออกจากห้องนี้กันนิดนึงก่อนเดี๋ยวเราลงบันไดนะพอลงบันไดตัวนี้ปุ๊บแล้วก็เดินไปช่องที่เทพีสันติภาพยืนอยู่นะเดินออกไปแล้วไปถึงไปถึงนี้ที่มีแสงสว่าง